ชิงช้าสวรรค์ 2024 วันนี้นะคะ กับผลงานของโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะ จากจังหวัดกรุงเทพเราจะมารับชมผลงานของน้องๆกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ก็ขึ้นดีอ่ะ
อันความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริอเปรียบดังเปลวเพลิงที่ได้จุนเจือเชื้อไฟไม่
สูงนะเนี่ย
ยามเพลิงรักรุมใจใครจะมาห่วงห้ามเรื่องจะปรามรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟ
เปิดตัวดีนะ
แม้รักของสามวัยในนิยายเรื่องเก่า
ร้องประสานด้วย ไม่ธรรมดา
คู่กัน ผม กำลังจะถูกส่งตัวไปประจำการที่พม่า แต่ก่อนที่ผมจะไป คุณช่วยแกล้งทำเป็นรักผมหน่อยจะได้ไหม เผื่อวันหนึ่ง ผมจะรำลึกได้ถึงวันนี้
เลือกนักแสดงดีนะคะเนี่ย
เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว คุณเอง
หน้าตาแบบ
ก็จะได้เป็นอิสระ และได้พบกับคนที่คุณรอคอย
เหมาะกับเรื่องราว
คิริโกะ
วนัท พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยัง รักเธอ เลขพอสอ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปลเปลี่ยนตาม
อันนี้นักร้องก็ดีนะโรงเรียนนี้
ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือความ
สอ เคลื่อนไป
สอคอสอ จากดวงใจก็คือฟ้า งามอ้อมกอดฟ้า สีครามโอบเราให้มาแนบชิด ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด
รักเธอ
แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอ มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอ จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอ
ถ้าใส่หนักเบาได้อีกสักหน่อยนะคะจะดีเลย
ฝัน ไฟ เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอมันเป็นไร แต่หัวใจฉันไม่ เปลี่ยนตา
แล้วถ้าท่านสูงได้อีกลูกนะฉันรักเธอ รักเธอ
เมื่อสงครามสงบ
ตรงนี้ได้นะ
คนที่พลัดพรากจะได้กลับบ้านใช่ไหมคะ ถ้าคุณรักษาสัญญานั้นได้ฉันสัญญาว่าในระหว่างที่คุณอยู่ที่นี่ฉันจะไม่เป็นศัตรูกับคุณ
หากอิสรภาพของคุณ คือความตายของผม คุณจะได้มันแน่
โหเล่นดี
พอสอ จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝัน ไฟ เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอมันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม
อัง นัดกลับมาแล้ว นัดรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ
นัดเขาขอโทษ
ไม่เป็นไรเลยคำสัญญานั่นมันคือความเห็นแก่ตัวของนัดเอง ลุงผลลุงบัวบอกว่า อังกำลังจะมีลูก
ใช่จ้ะ
อังควรตัดสินใจได้แล้ว นัดอยากให้อังมีความสุข
ขอบคุณนะนัท
เขาต้องรีบไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะอัง
มาอีกแล้วเธอคือดวงใจ
โลกมีความหม จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งการเชิญให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคงเสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใดแต่ใจก็ยังยืนยัน
แต่ตัวนี้คือตัวอันตรายค่ะ ตัวต่ำๆเนี่ย
ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจ ไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ ว่ามีเธออยู่ตรงนั้นจะทำเพื่อเธอทุกวันจนกว่าคู่ควรได้ มา ผิด มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เอ่ยคำแม้นไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่าเธอคือ ดวงใจ
โรงเรียนนี้ก็โชว์ดีนะคะ
ผมขอโทษ ที่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ แต่ผมไม่เสียใจเลยนะ ที่ได้รักคุณ เพราะคุณกับลูก คือดวงใจของผม ชีวิตของ
สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า
นั่งร้องนะคะ
เธอ คือ ดวงใจ
นั่งร้องด้วยนะแล้วก็สรีระก้มร้องเนี่ย ร้องลำบากนะคะร้องลำบากขึ้น แต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ โอ้ ไม่ธรรมดา
โรงเรียนโยธินบูรณะจากกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ย พี่กับพี่แพนนี่ ลุ้นอยู่ข้างเวที
ขนลุก
มันตามเรื่องไปอะเรารู้สึกอินไปกับเนื้อเรื่องจริง
ใช่
ๆ ที่เล่ามาตลอดทั้งหมด
ค่ะ แล้วเสียงของน้องเขาก็เหมือนดึงให้เราตามเข้าไปในเพลงคือ
ใช่
มันอิ่มมันละมุนแล้วมันก็ดึงเราเข้าไปในเรื่องเรื่อย
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องอังสุมาลินแนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะครับผม
ๆค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจริยาจันหอม ชื่อเล่นชื่อน้องจีนค่ะ
เป็นไงบ้างครับโชว์วันนี้ผลงานกับเพื่อนๆวันนี้พอใจไหมฮะ
วันนี้ก็หนูเชื่อว่าทุกหน้าที่ทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็พวกเราหลังจากที่ตกรอบใน 2022 ไปก็ฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจมากๆมากๆจริง ๆ ค่ะ เพื่อที่จะสานฝันของพวกเราเองเนาะ เพราะพวกเราก็เต็มที่ที่สุดแล้วจริง ๆ ค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก
พี่รู้เลยว่าเต็มที่สิ เพราะต้องบอกว่าทหารเนี่ยเขาเต็มที่มาก ขออนุญาตเรียกทีมทหารมาสักนิดได้ไหม
ทีมทหารใช่ไหมคะ
ใช่
เชิญเลยค่ะ
ทีมทหารครับคุณช่วยในระหว่างที่คุณลบเมื่อกี้นะฮะผมเห็นมีคุณตั้งตะเบะเมื่อกี้นิดนึง
ใช่
ผมขอชมอีกสักรอบได้ไหมฮะ ทีมทหารของเราครับเชิญครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันเป็นโชว์ด้วยอะแล้วมันมีความเป๊ะแบบทหารด้วย
สวย จริงเลิศมากจริงๆต้องบอกว่าน้องๆแดนเซอร์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะลีลาเต็มที่มากเดี๋ยวคุณครูจะได้ให้คอมเมนต์กันแน่นอนค่ะ
อ่ะ ครับผม เชิญเลยครับครูเบิร์ตครับ
อันแรกเลยคือความลงตัว มองมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความลงตัว สีที่ใช้คุมโทนดีมากเลยเป็น earth tone ทั้งหมด สังเกตเลยว่าจะไม่มีสีร้อนเลยนะครับมีแต่สีเย็นแล้วก็เป็นสีที่มันทำให้บรรยากาศของเรื่องมันไปด้วยกันได้ อันนี้คือน่าชื่นชมนะครับ ฉากนักแสดง cast มาได้ดีทุกคนเลยนะครับตะกี้ที่บอกเอาทหารออกมาเนี่ยไปตั้งบอยแบนด์ได้อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะเนี่ย
นี่
และที่อยากจะปรบมือให้ที่สุดเลยคือปรบมือให้ลูกสาวแดนเซอร์ เห็นเขาเต้นเนี่ยเขาแบกภาระตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วเป็นท่าเต้นที่ใช้ทักษะบัลเล่ต์กับ contemp ผสมกันที่สวยงามมากนะครับ เนียนเป๊ะไม่มีผิดไม่มีพลาดเลย และเล่าเรื่องได้กลมกลืนนะครับแต่แถวได้ดีแสดงออกได้ดีไม่มากไม่น้อยไป ชื่นชมแดนเซอร์ที่แข็งแรงและเต้นได้ดีมาก สมแล้วที่หนูไปฝึกมา1 ปีแล้วกลับมาใหม่ปีนี้ อันนี้คุณก็มีประเด็นที่อยากจะนำมาคุยกันตรงนี้ก็คือ ถ้าตัวนักร้อง ไม่แสดงล่ะ ถ้าตัวนักร้องร้องแล้วเล่าเรื่องอย่างเดียว แล้วปล่อยให้ตัวแสดงเป็นอังสุมารินมาอีกคนหนึ่งครูว่ามันก็น่าจะบีบหัวใจมากกว่านี้ เพราะจริงๆเนี่ย character ของอังสุมารินเนี่ยเขาจะเด็ดเดี่ยว มั่นคง วิ่งใช้อารมณ์ใน character เขาเนาะแต่นี่ด้วยความที่น้องต้องร้องเพลง ซึ่งก็ดีแล้วแหละก็ถูกต้องที่ไม่ทำอะไรเยอะ เดี๋ยวคะแนนร้องจะพลาดไปเนาะแต่ว่าครูเสนอแนะเฉยว่ามันเกือบจะบีบหัวใจโชว์ละแต่มันขาดไปนิดเดียวก็ตรงนี้แหละเท่านั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโยธินบูรณะเนี่ยนะนอกจาก เรียนเด่นเล่นดีแล้วยังเป็นโชว์ดีแห่งปี 2024 อีก
โอ้ แฮชแท็กไปเลยแฮชแท็กไปเลย
โอ้แฮชแท็กอีกแล้ว โชว์ดีแห่งปี 2024 นี่ในส่วนของโชว์ค่ะ
ครับ
ในส่วนของดนตรีเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะ
สิ่งแรกที่อยากชมคือความสะอาด เล่นดนตรีสะอาดมากปกติเราถ้าเจอวง เล่นหลายๆชิ้นเนี่ยก็จะแย่งกันมา เครื่องเป่าก็จะเป่ากันมาเป็น part เป็นแผงเพื่อให้มันแน่น เป็นความคิดที่ผิดลูก แต่สิ่งที่ลูกทำอยู่มันถูกพอดนตรีมันเบามันได้ยินเสียง percussion ที่ชัดเจน อันนี้คือเสน่ห์ของลูกทุ่งเวลาตีคองก้ามันต้องได้ยินเสียงคองก้าที่มันชัดเจน แล้วมาตรฐานมันต้องได้การเอาทิมนีมาคุ้ม ครูบอกเลยว่าคุ้มคุ้มกับการที่ยกทิมนีมาเพราะมันได้ยินชัดแล้วมาเล่าเรื่อง ได้ละเอียดยิบ ครูชอบมากเลยคนที่เล่นดนตรีแล้วมันสะอาดได้ยินทุกชิ้นได้ยินเสียงโกโตะที่เป็นฝั่งญี่ปุ่นเนาะได้ยินเสียงขิมที่เป็นฝั่งไทย พอมันรวมกันปุ๊บเฮ้ยมันเพราะอ่ะอยากชื่นชมครูครูมาไหมลูกครูดนตรีมาไหมลูก
คุณครูอยู่ไหมคะ
เก่งมากลูกเก่งมาก สิ่งที่ครูอยากแนะนำเรื่องเดียวเผื่อเจอรอบต่อไป เพลงแรก มันคีย์ F minor พอเพลงที่สองรักเธอทุกพศ ลูกยังใช้คีย์เดิมเข้าใจอยู่ว่าวัวลอยเชื่อม มันจะโดด แต่ถ้าเป็นครูเปลี่ยนคีย์ลูกแต่นี้หนูไปเปลี่ยนคีย์ตอนเพลงที่สามตอนเพลงเธอคือดวงใจซึ่งมันแตะโน้ตเพราะหมดเลยทั้งดนตรีทั้งร้องถ้าหนูเปลี่ยนคีย์ตั้งแต่เพลงที่สองนะเพลงที่สองเพลงที่สามเป็นคีย์เดียวกันนะ ทุกอย่าง perfect ลูก อันนั้นคือรอบชิงได้เลย ขอให้ลูกโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดๆจริงๆ
แอบเห็นเลยเพราะว่าพอโชว์จบ แอบเห็นหน้าครูหนึ่งครูหนึ่งบอกโอ้โห
ครับ
นี่รอบเปิดวง ใส่กันขนาดนี้คือเต็มเหนียวมากค่ะ
ครับผม
แต่อีกส่วนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของการร้องเรียนเชิญครูสลาค่ะ
ในส่วนการร้องต้องบอกว่าสิ่งที่ครูประทับใจที่สุดก็คือการให้เกียรติเพลงลูกทุ่ง ให้เกียรติยังไงก็คือหนึ่งเอาเพลงลูกทุ่งมาร้อง และก็ยืนยันว่าจะใช้วิธีลูกทุ่งในการร้องทั้งหมด ไม่กังวลว่าจะทันสมัยหรือไม่ทันสมัยฉันจะร้องแบบลูกทุ่ง น้องจีนเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
และก็แบ่งหน้าที่ทั้ง3เพลงได้อย่างลงตัว ชอบน้องจีนตรงที่วันนี้มาผ่องมากลูกได้สะอาดและได้เสน่ห์ หนูออกเสียง ได้อย่างชัดเจน เก็บรายละเอียดได้ดี และที่สำคัญก็คือ ไม่ใช่แค่เสียงที่สะกดเราอยู่ ใบหน้าคนร้อง นอกจากไปกับเรื่องราวแล้วนี่เขายังทำหน้าที่นักร้องในขณะแสดงนั้นตรงนั้นด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยละสายตาจากผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลย นั่นคือเสน่ห์ในความรู้สึกของครู ถ้าจะมีจุดอ่อนนะลูกเข้าใจได้อย่างที่ครูหนึ่งบอกว่าพอผ่านเปิดม่านจากโจโจ้ซังมาแล้วนี่พอมารักเธอทุกพศเนี่ยการตั้งคีย์ต่ำไปเล็กน้อยเวลาเก็บรายละเอียดลูกเอื้อนลูกแทนที่เราจะขยับได้ครบมากกว่านี้
อืม พส
ไม่มีการสั่นไหวมากกว่านี้ มันก็ต้องสั่นเพราะว่าพอคีย์มันต่ำมันประคองยาก
อืม
มันก็เลยเสียหายเล็กน้อย แต่มากู้คืนได้ที่เธอคือดวงใจลูก ในนามคนแต่งรู้สึกลอยไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> หนูให้เกียรติเพลงครูมาก
ขอบคุณค่ะ
เธอคือดวงใจต้นฉบับคือพี่ก๊อตจักรพันธ์แต่นี่คือเวอร์ชั่นของผู้หญิงที่ร้องได้เพราะที่สุดในความเห็นของครูครับเก่งมากเลย
โอ้โห โอ้โหคุณครู
โอ้ได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจแทนน้องนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งโรงเรียนที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะโรงเรียนโยธินบูรณะนะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าเปิดตัวได้ดีเนาะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรอบแรกๆนะคะรอบเปิดวงนะถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะโชว์ยิ่งใหญ่นะแล้วก็แม่ทัพก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าลงตัวนะถ้าเกิดโรงเรียนไหนมีแม่ทัพดีเนี่ยถือว่าได้เปรียบนะคะถ้าแม่ทัพมีความสามารถนะมีทักษะนะคะแล้วก็มี คุณสมบัตินะที่เพียบพร้อมนะเพียบพร้อมคือร่วมร้องได้ด้วยร่วมโชว์ร่วมแสดงได้ด้วยนะคะถือว่าทำได้ครบถ้วนเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะกับผลงานของน้องๆนะโยธินบูรณะค่ะ